ฮะ
เราต้องป้องกันตัวเอง
ฮะ
แค่นั้นแหละ
แจ้งไว้เป็นหลักฐานหรือดำเนินคดี
ใช่แจ้งไว้เป็นหลักฐาน
เออก็เบื้องต้นก็
เพราะว่า
สืบสวนก่อน
ทางนู้นเขาเขาเขาค่อนข้างที่จะ
ครับ
ความคิดเขาแบบรุนแรง
อ่าฮะ
เราก็อยากยุยุติอ่ะ
ครับ
ไม่อยากให้มันมันมีอะไรต่อไปเพราะว่าทุกวันนี้เรารำคาญเราบอกเลยว่าเราทำงานไม่ได้
อ๋อ
มาเจอเรื่องนู้นเรื่องนี้นั่น
รายละเอียดได้ได้ครบแล้วนะ
พอวันนี้เขา <laughs> ขอบคุณมากพี่ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
อีกรอบนึง
มาทางผมละ
อืม
ผมก็เลยต้องมาออกปกป้อง เอาเอามาปกป้องเพื่อตัวเองครับ อ่ะ ว่า อ่านใช่ไหม
ยินยินคนสวยให้ตำรวจถ่ายรูป
หญิงโอเคไหมพี่ถามเลยครับ
อ่าขอทราบรายละเอียดเบื้องต้นนิดหนึ่งว่าเป็นยังไงครับ
ครับเบื้องต้นก็อย่างที่หญิงได้พูดไปนะครับว่า
เขาก็ถ่ายรูปดาราเนาะ
พอหลังจากจากที่มันเป็นข่าวออกมาเป็นข่าวแล้วเนี่ยเรารู้สึกว่าเราทำงานไม่ได้จริงๆครับแล้วก็
เขาก็อยากเห็นคนสวยบ้างเนาะ เอาถ่ายสิถ่ายสิ
มันเป็นงานของเราแต่ว่า
ชาชา
หลักฐานทุกอย่างหรือว่าการพูดคุยการเข้าใจผิดการมโนไปเองเนี่ยบางทีเนี่ยมันก็เกิดเรื่องราวได้เหมือนกันดังนั้นเนี่ยเราอยากยุตินะครับแล้วก็ยุติในสิ่งที่เป็นจริงแล้วก็ให้คุณอ่ะทางคุณอ่ะหยุดช่วยหยุดเถอะหยุดโพสต์
อืม
อย่าพูดอย่าอะไรหยุดแล้ว
หยุดพูด กระทบพาดพิงถึงผมเพราะว่าวันนี้ผมก็เงียบมานานแล้วนะครับแต่วัน
อืม อืม
ให้
นี้ขอนะครับวันนี้ที่ผมมาผมอยากจะปกป้องศักดิ์ศรีตัวเองค่ะ
ครับ
อ่าให้ทำงานกันต่อไปดีกว่าเนาะ
ครับ เนาะ
ต่างคนต่างทำงาน
โอเค
ครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณ
อ่าที่ที่ได้รับผลกระทบมาคืออะไรบ้างครับ
ค่ะ ที่ได้รับผลกระทบเหรอคะเราก็อับอายเพราะว่าเขาประจานทางกลุ่มกลุ่มไลน์อะค่ะแล้วก็เราไม่ต้องการอะไรขอให้เขาหยุดการกระทำนี้ค่ะ
อืม
คือหยุดการกระทำของคุณเสียเพราะว่าไม่อยากให้เป็นปัญหาที่มันเรื้อรังต่อไปนะคะเพราะนั่นคือพวกเราต้องการทำงานกันนะคะคือขอให้ปัญหาของคุณยุติการกระทำของคุณเสีย
โอเคขอบคุณครับ